สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้กล่องพาต่องานไม้สักนะครับ สวยๆเงาๆนะครับ สีเข้มๆวิบวับวิบวับ 1,800 บาทรวมส่งนะครับผม นี่นะครับ วันนี้เดินทางนะครับผม ไปจังหวัดสงขลานะครับ ใบนี้นะครับ ไปจังหวัดสงขลานะครับ ปลายทางรอรับได้เลยนะครับ หรือว่าอาจารย์ท่านไหนสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ 095-924-5471 ครับผม หรือว่าสนใจอุปกรณ์เกี่ยวกับนกเขาใหญ่ตัวไหนนะครับ ก็ติดต่อสายเลาะได้ ดูเงาๆนะครับ วิบวับวิบวับเอาไปเลยนะครับผม นี่ สวยๆนะครับ จัดไปนะครับ เอาให้ถูกใจไปเลย อุปกรณ์ติดตั้งให้ครบเลยนะครับ นี่ 1,800 บาทรวมส่งนะครับผม เอาไปเลยครับ ใบใหญ่ๆกว้างๆนกอยู่ได้สบายนะครับ เบอร์โทรโดยตรงนะครับ 095-924-5471 นะครับ ติดต่อสายเลาะได้นะครับผม นี่นะครับ สวัสดีครับ